ไม่โตก็จะแล้ว มาแล้วโมเดิร์นไนน์ทีวี โมเดิร์นไนน์แปลว่าอะไรโมเดิร์นแปลว่าทันสมัย นายแปลว่าตำรวจ โมเดิร์นไนน์ตำรวจที่ทันสมัย คุณเหลืองกันมึง ช่องเก้าอันนี้ช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ทีวีก็มาทำสารคดีกูชอบเลยนี่กูพาไปใต้ติปอมติดตั้มมันลานี่โนราอุบาทเลย แรงอยู่ตั้งเดือนแล้วมากูเกลียดมากูขี้ใจ ปอมตรงไหนน่ะนั่งขี้มั่งอย่าปิดบัง เดี๋ยวกูพาทำสารคดี
สารคดีวันนี้เรามากันที่ป้อม
เอาตุนสีโคตรชาวิทเลยติดร่างพร้อมกันเลย อย่าหนังโตแต่บสู
สารคดีตอน ที่นี่ไม่มีส้วม ทางบริณายทีวี ที่ป้อมทำพนรามีจ่าแก่ๆคนหนึ่ง นั่งเฝ้าป้อม ชีวิตประจำวันของเขากินท่อมและรับเผาเบอร์ ภายในป้อมแห่งนี้ เต็มไปด้วยหอยทาก ที่คลานยบยอบยบยอบ
นักอุ้ยใจโหมาเวี่ยวเวี่ยวอยู่ข้างกู ทำสารคดีเดียว
สารคดีวันนี้ เราตามติดชีวิตตำรวจ
ตาย
ในป้อมแห่งนี้ส้วมขี้ที่จริงมี แต่ถ้าคนไม่สนิทไม่สามารถเข้าได้ จ่าแก่คนนี้
หาย
ไม่ต้องการให้คนนอกเข้ามาพลุกพล่านเพราะบางคนขี้และไม่ราดอุบาทตาย แต่วันนั้นเวลา 13 นาฬิการถปิกอัพคันหนึ่งขี่ผ่านมาที่ป้อม
เงี้ยว รถได้ดังกบตู้ไม้
มาถึงในสถานที่ ตำรวจและนายจ่ายังไม่เห็นว่าในรถนั้นคือใคร มีมือกีตาร์ลงไปบอกว่า
ก็ ยังท่วมมากับไอ้ไหนนั่งเก้าอี้ตี
จ่าโบกมือบายบายบอกว่าที่นี่ไม่มีส้วม นักข่าวก็ยังตามติดชีวิตส้วมขี้อีกหลายวัน
นี่พ่อนะ รวยไร ไม่ตีตำแล้วจะละกะดี บ้าออกมาเพลงของเฮมเมอร์เพลงที่นี่ไม่มีครูที่นี่ไม่มีส้วมบทเพลงของธรรมดา โอ้เด็กนี้ส้วมขี้มีน้อยนัก ไม่ใช่โรงพัก ที่ปอมไม่มีส้วม ใครจะขี้ต้องขุดหลุม เป็นส่วนรวม หาเงินสร้างส้วมให้พร้อมจะติดตำบรรราสติ น้องคิดเจอรี่น้องวายเจ็บกี้อีตายทำไมไม่เห็นใจทำไมไม่เปิดร่มให้ไม่เห็นใจน้องคิดน้องวายเด็กไปรอกัน ไม่รู้เปรียงอะไร แต่มาแต่น้อยมึงไงบ่าว
แรงมาเรื่องไหนเจ้ากูตายแหละ
อยู่น้อยอย่างนี้วะ
ผมมา แต่ ตรงไหน
อยู่ประเทศน้อย
อยู่ ไม่ไกลกับผมอยู่ไม่ไกลอยู่ตามไปไม่ไกลอยู่ตรงไหนอยู่ตายาง
ทำไมไร
เปิดคาราโอเกะกับ
เปิดคาราโอเกะ
ครับแขกน้อยไปเลยอบตไม่เตี๋ยวไรวัดเนี่ย ยางลงราคา แขกน้อย
พอนี่เปิดคาราโอเกะ
ครับได้เด็กมาช่วยพี่ต้องจากปากเนื้อผมเพิ่งไปเอามาซ่องกันร้อน
แกมาแต่แกก็ไม่เอานะ
แกเพื่อมาเด็ก17 18 17 18 17 18 17 18 17 18 17 18
มันโอ้แกลอยเลย
ถ้าพี่น้องสนใจจองเลยเดี๋ยวผมพาเด็กมาให้เลย
เอา500จะไม่ขาตัว
ครับค่าตัวกลางคืน500ชั่วคราว1,700
ร้อย